ก็แต่คิดว่าถามว่า จะจะนี่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับพวกเรา ToysHub นะครับ วันนี้เพื่อเป็นการคงคอนเซปต์ของการสุ่มต่อเนื่องวันนี้เราไม่ได้มาสุ่มกล่องสุ่มกันนะครับเรียกว่าเป็นการสุ่มหาการ์ดพิเศษเนื่องในวาระโอกาสครบรอบสามสิบห้าปีของการ์ตูนเรื่องเซ็นต์เซย่านะ ทางโอเดงย่าเนี่ยก็ได้ทำการผลิตสินค้าตัวนี้ขึ้นมาขนมโอเดงย่าแถมการ์ดเซ็นต์เซย่านะครับเป็นลิขสิทธิ์จากทางโตเอะถูกต้องเลยนะครับตัวนี้ก็ลุ้นการ์ด เอส เอส อาร์ ครับเป็นการ์ดพิเศษที่จะมีผลิตแค่ร้อยใบเท่านั้นคือส่วนตัวแล้วชอบแล้วก็อยากสะสมการ์ดอ่าเอาเป็นว่าเราก็ได้ลุ้นนิดๆแล้วกันถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ได้เก็บการ์ดในเรื่องของการ์ตูนที่เราชอบแล้วกันนะครับตัวนี้เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมขอทำการแยกการ์ดออกจากตัวขนมแล้วกันอ่าขนมเป็นห่ออย่างนี้มีการ์ดเพื่อนๆเวลาซื้อ จากร้านสะดวกซื้อเนี่ยดูนิดนึงแล้วกันนะครับผมเคยเจอโดนแกะซองการ์ดออกไปแล้วเอออ่าลองดูมีมีการ์ดติดอยู่นะถ้าไม่มีไม่ซื้อนะครับแสดงว่าโดนจิกออกไปแล้วอ่าโอ้แย่มากเดี๋ยวผมจะทำการแยกการ์ดออกจากขนมแล้วกัน อ่าครับหลังจากที่เราแยกการ์ดออกจากซองขนมเรียบร้อยแล้วนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยซองที่เขาใส่การ์ดมาเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดแบบครับผมแปดแบบตามตรงนี้เลยก็บางคนก็ชอบที่จะสะสมซองนะผมเห็นหลายคนตอน Dragon Ball ก็เก็บซองกันอยู่ซึ่งค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็ดูโอเคเลยแหละดูแบบเอ้ย เป็นตัวละครตัวละครหลักๆทั้งนั้นเลยนะครับส่วนด้านหลังของซองเนี่ยก็จะมีเขียนว่าแบบครบรอบสามสิบปีของขนมโอเดงย่านะอ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างในไปพร้อมๆกันเลยซึ่งผมก็ยังไม่ได้แกะดูเหมือนกันว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับสวยงามหรือว่ามันน่าสะสมขนาดไหนเนาะแกะซองแรกไปทั้งหมดเนี่ยผมได้มาทั้งหมดเนี่ยสามสิบแปดห่อนะครับโอ้ด้านหลัง ด้านหลังของการ์ดเนี่ยค่อนข้างสวยอันนี้โหดูก็รู้ว่า common มาแบบล้นๆเลยแต่โอ้ งาน art กับงานพิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ สวยงามเลยแหละดูการ์ดได้ด้านหลังก็มี ครบรอบสามสิบห้าปีเนาะอยู่แล้วทำทำสวยเลยครับทำทำลาย art เนี่ยค่อนข้างสวยอ่ะอันนี้เป็น common ไปเปิดแบบเร็วๆแล้วกันครับดูว่าแบบ จะมีดวงขนาดไหน อันนี้ก็ผมเข้าไปเซเว่นเยอะมาก เขาจำกัดให้ซื้อแค่ต่อบิลเนี่ยสามห่อเท่านั้นครับตอนนี้นะ เพื่อแบบกระจายสินค้าให้ทั่วถึง ก็ในการ์ดก็เขียนเลยว่าเป็น part one นะ ผมว่าเขาคงจะทำทยอยทำออกมาเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวน่าจะปล่อย Dragon Ball part ใหม่ออกมา แล้วเซนต์เซย่าก็น่าจะทำ part สองออกมาด้วยอ่า number ของการ์ดเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นแบบการ์ด number แปดสิบเอ็ด ครับ ก็จะมี number อยู่ให้ดูอ่า บางคนสะสมใส่สมุดก็เรียงตาม number ไปเลย เออ สวยดี
Two hours later.
นี่ไง ได้แล้ว อันนี้คือแบบไหนครับ อันนี้คือแบบไหนครับ
ผมเหรอ
คือผมก็เพิ่งจะแกะนะ เลยไม่มั่นใจว่ามันเป็น มันมีหลายระดับอะมัน
Rare หรือว่า
อันนี้น่าจะเป็น rare
Rare double rare ครับ มีลายดาวไหมครับ
ไม่มีดาว น่าจะเป็น rare เฉยๆอ่า
Rare ครับ
เป็น rare เฉยๆนะครับ ก็จะวิบวับ มีฟอยล์อย่างนี้ เขาจะเขียนบอกข้างหลังซองเลยครับ ว่าแบบ เอ๊ะ แบบมีแบบไหนกี่แบบ ซึ่งเขาเขียนมาแค่แบบว่า อ่า แบบไหนมีอะไรบ้าง แต่ไม่ได้บอกว่ารูปแบบมันคืออะไร อ่า อันนี้บางคนอาจจะงงกันได้ อย่างนี้ก็ อย่างนี้ก็เกลือเกินอ่ะ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อยกแพ็คเลย มันแบบ ซื้อแยกๆกันมา อ่า มันก็คือดวงอย่างเดียวอ่ะ บางคนซื้อยกลัง ซื้อยกลังเนี่ย หนึ่งลังอ่ะจะมีแปดแพ็ค ฉะนั้นการันตีว่าถ้าคุณซื้อยกลังเนี่ย แปดแพ็คทั้งหมดแพ็คหนึ่งคือแปดห่อ แปดแปดเท่าไหร่ครับ หกสิบสี่ เออ หกสิบสี่เนี่ยคุณจะได้อันเนี้ยแน่นอนแปดใบ แค่นั้นเองเหรอ
ใช่
โอ้โห มันคือได้ยากมากเลยนะงั้น <laughs> ผมได้หนึ่งใบแล้ว อืม ก็แต่คิดว่าถามว่า จะจะนี่ เฮ้ย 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 Black Andromeda ของผมมันมีอย่างนี้ครับ คุณผู้ชม
เฮ้ย
มันมีดาวมีดาวอันนี้มันแบบไหนเนี่ย
ลายดาว
ผมว่าน่าจะเป็น Double Rare อาร์ อาร์ เพราะว่ามันเป็นลายดาวแต่ขอบมันไม่ได้เป็นขอบเงินขอบทอง มันเป็นขอบสีเขียวเหมือนตัวการ์ดธรรมดาเออ
เหมือนใบเมื่อกี้
ใช่ เอ้า อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แค่ rare ธรรมดา เป็น Double Rare rare สองชั้น แล้วแม่งประเด็นคือ แม่งใบเดียวกัน ได้สองแบบ นี่ดีครับ จะได้เทียบให้ดูเลยว่า rare กับ Double Rare มันต่างกันยังไง อ่า ดูดูการ์ดดูดูดู นี่ <laughs>
ไม่เห็นเลยครับมาผมถือให้
คนคนมันจะได้ซ้ำอ่ารบกวนให้กล้องดูนิดนึงใกล้ๆนิดนึงเนี่ยครับ rare กับ Double Rare ความแตกต่างของมันก็คือประกายดาว เออเขาก็เข้าใจคิดนะทำเป็นประกายดาว อ่า Double Rare ครับ อาร์ อาร์ อืม R สองตัว Double Rare แต่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวละครหนึ่งที่ผมชอบก็คือ Dragon Shiryu นี่ชายผู้ถือโล่ที่ อย่าใช้คำว่าแข็งแกร่งโล่ที่แตกบ่อยที่สุดในปัตตภีนี่เป็นมีมไปแล้วตัวนี้ชอบเหมือนกันครับอันนี้เดี๋ยวแยกไว้ไปต่อเลยครับถ้าได้ common ผมจะไม่โชว์อะไรให้ดูเลยนะครับเพราะว่าทางทาง Facebook ของโคคุเฮ้ยอันนี้ bug ครับซองนี้ bug ครับ
ได้สามใบ
แกะออกมาสามใบครับโอ้โหติด bug มาซองหนึ่งครับจะเป็นซ้ำกันครับซ้ำใบหนึ่งโอ้โห Scorpio Cross สวยมากเลย
เดี๋ยวมันยังไม่เคยเจอ
เคยเจอดราก้อนบอลผมเคยเจออยู่
ยังมีใช่ไหมดราก้อนบอล
อ่าตอนดราก้อนบอลมีซองหนึ่งได้ได้สามใบแล้วก็ซื้อสมุดสะสมการ์ดโอเดนย่าดราก้อนอีกแล้ว double rare มาอีกแล้วครับอืมแบล็กฟินิก
อุ้ยสวยเลย
สุดจริงตัวนี้สวยจริงอ้าวลองดูใกล้ครับเฮ้ยผมก็มีดวงเหมือนกันนะอืมสำหรับคนที่ชอบเซนเซย่านะพลาดไม่ได้ครับเพราะว่ามันมันคือบางคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการ์ดของคนไทยทำนะมันไม่ได้มีมูลค่าเหมือนแบบเวลาการ์ดญี่ปุ่นทำผมว่ามันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าถามว่าของของบ้านเขาอ่ะก็ไม่มีการ์ดอะไรแบบนี้นะบางคนเขาก็อยากได้เหมือนกันนะคือคือผมเห็นเพื่อนต่างชาติผมคนจีนคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ถามเหมือนกันตอนดราก้อนบอลว่าแบบเฮ้ยพอจะมีแบบมีแบ่งให้เขาบ้างไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเอ้ยผมก็มีแค่ใบซ้ำไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากได้อ่ะก็จะหาให้คือมูลค่ามันขึ้นอยู่กับความชอบอะความพอใจของแต่ละคนน่ะเออเพราะว่าอย่างอย่างมาตีถามว่า เอส เอส อาร์ จะขายเป็นแสนไหมอย่างเงี้ยผมก็พูดไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าคนที่เขาซื้ออ่ะเขาอยากรับซื้อในราคาเท่าไหร่เนาะมันไม่มีราคาตายตัวครับของพวกนี้แต่อย่าไปอย่าไปด้อยค่ามันครับของสะสมคือคำว่าของสะสมก็คือเราซื้อเพื่อที่เราจะเก็บไว้แล้วเราแบบเราเก็บมันแล้วเรามีความสุขครับไม่ใช่แบบว่าของสะสมแล้วแบบซื้อแล้วเราต้องมาแบบเฮ้ยเครียดราคามันจะขึ้นหรือมันจะลงวะอะไรเงี้ยเออก็ไม่ขนาดนั้นผมยังเกลือติดต่อกันมารัวๆเราจะมีดวงไหมซ้ำเยอะมากครับอันนี้ขนาดซื้อแบบผมไปมาประมาณน่าจะประมาณ เจ็ดแปด เซเว่นเนี่ยแหละได้มาขนาดนี้เนาะอันนี้เป็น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  อาร์ อาร์ ครับเป็น double เอ้ยเป็นใช่ใช่เป็น double rare แต่เป็นภาพที่อันนี้ผมชอบเลยผมขึ้นหิ้งเลยควรดู
อืม
รวมตัวละคร part แรกแล้วเป็นประกายดาวอยู่แวบๆอยู่อ่ะลองให้กล้องดูได้ครับโอเคอยู่นะใบนี้สวยนะแต่ผมงงมากเลยทำไมเป็น double rare ผมได้ง่ายกว่า rare เนี่ย rare ผมได้ใบเดียวเองนี่คือเราต้องลุ้นแบบป๊อกเด้งไหมแบบหงายมาได้
อ่าลองดู
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นขอบอ่ะ
ถึงขอบ
เนี่ยอย่างเงี้ยขอบมันขอบมันไม่เงาปุ๊บมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะ <laughs> แต่ถามว่า เฮ้ย ถ้าเกิดคนชอบอะมันเขาทำมาดีนะ ผมมองผมว่ามันเป็นการ์ดที่แบบ ทั้งขอบมุมการ die cut การสกรีนภาพ การเคลือบเงาอะไรอย่างเงี้ย โอเคมากเลยนะ ด้านหลังเป็นแบบด้านๆครับ เหมือนเดิมครับ หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาหรือเปล่า ตอนนี้
ตอนนี้ทุกสาขาแล้ว
ทุกสาขาแล้วอ่า ซองละ ยี่สิบ บาท อืม หนึ่งซองก็จะมีการ์ดหนึ่งแพ็คหนึ่งแพ็คก็จะมีการ์ดสองใบ อยู่เท่านี้ ซองสุดท้ายครับ มาลุ้นไปพร้อมกัน ดึงออกมา การ์ดประกบกันอยู่ไง นี่ไง เราจะไม่เห็นไง มาลุ้นไปพร้อมๆ ให้กล้องดูกันดีกว่า แวบๆไหมอ้าวผมก็เห็นด้านนี้เลยไง ไม่มีครับ โอ้โห สรุปเขาเรียกว่าเกลือ เพราะว่าได้มาทั้งหมดที่เป็น rare หนึ่งใบ แล้วก็เป็น double rare สามใบ แค่นั้นเอง จากทั้งหมดเกือบสี่สิบห่อ ถามว่าความคุ้มค่าของมันผมก็ว่า ยี่สิบ บาทอ่ะ มันคุ้มแหละสำหรับคนที่ชอบอ่ะ มันไม่แพง แล้วมันเข้าถึงง่ายทุกคน ขนมเนี่ย ถ้าตอน Dragon Ball คนอาจจะทานกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว แต่คนที่ไม่เคยทานแล้วเคยทานเมื่อสมัย สามสิบ ปีที่แล้วอ่ะ คือเราอาจจะจำ taste ตอนนั้นไม่ได้นะ แต่ว่า พอกินเข้าไปแล้วอ่ะ มันนึกถึงวันที่เราเคยกินอ่ะ แสดงว่าเขาก็ยังคงสูตรเดิมมาตรฐานเดิมอยู่เออก็อร่อยครับ แต่ว่าถ้ามันกองพะเนินขนาดนี้ อย่างผมเนี่ยลูกๆเอาไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนเพื่อนๆชอบนะ ก็บอกเอาไปแบ่งเลยลูกพ่อเอาแค่การ์ดเออโอเคก็ วันนี้ก็คลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วย เดี๋ยวก็มีอะไรของสะสมของเล่นใหม่ๆ หรือว่าแบบมีที่เที่ยวเล่นไหนๆน่าไปหรือว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรีวิวให้ทุกคนได้ชมกันว่ามันน่าตามหรือว่าน่าไปน่าซื้อแบบนี้หรือเปล่า โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันมากๆเลย โอเค ลากันไปด้วยการ์ดสี่ใบนี้ โอเค สวยงาม